สวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยวเจสเสียงสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมกับ Mr.3PM นะครับ กับเกม Illusion Connect วันนี้มาเล่น แมตช์ Arcana ที่แบบว่ามันจะให้เรา random เราเอาฮีโร่ของตัวเราเองก่อน แล้วก็ไปสุ่มเอาทีหลังเวลาผ่านด่าน ผมเล่นค่อนข้างที่จะผ่านด่านทุกบอสนะ ทุกบอสเลย ประมาณ 80-90% ที่ชนะ อีก 10% เผื่อแพ้ไว้ก่อน ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสุ่มได้ฮีโร่ที่ผมใช้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า คือ leader มันจะได้ตัวที่ผมต้องการหรือเปล่าประมาณนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ให้มันรอช้าสำหรับคนที่มีวิธีของทุกคนแต่ละคนมีวิธีไม่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีวิธีที่ดีกว่าก็ ดีแล้วนี่เป็นวิธีส่วนตัวของผม มาแนะนำให้ฟังเฉยๆโอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เข้าเกมไปเลย โอ้มีตัวที่ผมอยากได้พอดี ตัวที่ผมเล่นก็คือ นักล่าไนท์แมน กับซากุระนักดาบซากุระผมก็ใช้2ตัวนี้แต่ผมจะใช้นักล่า ไนท์แมนมากกว่านะพูดติดๆกับขาขออภัยด้วย เป็นตัวหลักที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วตัวนี้ โอเค เรายืนยันไปเลย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แหละ ทีมที่ผมใช้ในการเล่นนะ2ตัวหลังไม่ค่อยจำเป็นหรอก ผมใช้อยู่แค่8ตัวเฉยๆตอนแรก โอเค เริ่มมาได้สวย เดี๋ยว เรียงก่อนเรียงก่อน เรียงก่อน โอเค ประมาณนี้แหละ โอเคนะ โอเค สุดยอดประมาณนี้ perfect เลย ไอตัวหลังสุด ตัวนี้ไม่ได้ใช้หรอกตัวนี้ เอามาเฉยๆเพราะผมไม่มีนักเวทไง เดี๋ยวเอาพระลงมาตรงสุดท้ายเลย ไอพระลงมาตอนนี้ระหว่างกลางดีกว่า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แรกๆยังไม่ยาก แรกๆยังไม่ยาก ลงเสียบรีบลงให้ไว
万花の桜、
จบให้ไว
夢のごとく侵略すること火のごとし。
เอ้ยเอ้ยทุบ
上級投射準備。
สวยงาม
この命を弱点が見えています。返す。すべての罪を貫く。
เรียบร้อย
帰り道
คือจะเน้นจบไวอ่ะต้องจบตั้งแต่4 ตัวแรกหรือ5ตัวแรกแล้ว
思い出しちゃっ
ถ้าผ่านไปกว่านั้นก็ลำบาก ผมจะเอาถ้ามี critical ผมจะเลือก critical นะ เอาไอ้นี่แล้วกัน ทำ damage ใส่ตัวละครหลักของอีกฝ่ายอะ leader อะจะแรงขึ้น 25% คือเล่นจบไวคือใช้ตัวนี้แหละ โอ้ แนะนำให้เลือก มากิโทรุนะ มากิโทมุน มากิโทนุน What the fuck? ตัวนี้ตัวดี เดี๋ยวผมไปเปิดกล่องอยากได้เหมือนกันตัวนี้ โอเค ไม่มีตัวที่ต้องการ มีแค่ตัวเดียว มา ได้ตัวโหดมาแล้ว โอเค ประมาณนี้เลย แหลม ก็อัพเวล หลอม ตัวหลักเราคิวไวตัวนี้ จัดต่อจัดต่อ คิวไวคิวไว
万花の桜、
ถ้ามี critical นี่จบเลย
夢のごとく。アモン様降臨、すべてを埋め尽くせ。酒場の採決を受けな。
ตัวนี้มีโอกาสโจมตี 2ครั้งไงผมเลยเอามาเพราะว่า
酒場の採決を受けな。アモン様のそばに
1ตัวแรกโจมตีตายแล้วมีโอกาสอีกที่จะโจมตีตัวหลังที่
悔しい。寝かせてくれ。
SP กำลังน้อยประมาณนี้ นี่ไงเพิ่มอัตรา critical buddy เพื่อนทั้งทีม 35% เอาครับอันนี้เลือกอันนี้เลยอยู่แล้ว มิยุกิเอามาเลยตัวนี้ ทำไมถึงเอามิยุกิ มิยุกินี่เป็นโจมตีตัวอใช่ไหมล่ะผมเอามาแทน มานี่เลย เริ่มมาต่อ เห็นไหมจบมันจะจบไวมากเลยแบบแป๊บเดียวจบแป๊บเดียวจบ
万花の桜、夢のごとく。
เอา buff critical มานี่
申し訳ございません。
อาจจะชุดเดียวจบเลยก็ได้ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ผมจะเลือกเป็น อันนี้เลือกกันสะท้อน เลือกตัวที่มีอยู่แล้วมา ตัวไหนที่เรามีอยู่แล้วอ่ะแล้วเราเอามา buff ใช่ไหมล่ะมันจะเพิ่มคูณเยอะมากประมาณเยอะเยอะเลยเดี๋ยวทำให้ดู เราจะอัพมิยุกินะครับมิยุกิเอา คนละมิยุกิมิยุกิข้างบน เห็นไหมเพิ่มมาตั้ง65เลย 43% แล้วก็หนูกีกี้ชื่ออย่างกับตัวประกอบจริงๆเลย โอ้โหไอ้นี่เพิ่มมา62เลยอะ บัฟไป 96% เรียบร้อย จบไวครับจบไวจบไว ดู
万花の桜、
ฟึบฟึบ
夢のごとく。聖剣を解き放て。酒場の採決を受けな。
โอกาสโจมตีครั้งที่ 2 เกือบตายเอาตัวนี้ลง
酒場の採決を受けな。
อ๋อตายแล้ว
無様よね。
เอาอันนี้ดีกว่าครับ ลดความโทสะของอีกฝ่ายนี่ตัวนี้เลย เอา บัฟตัวนี้ เรียบร้อย อัพนี่ให้เวล100โอเค แล้วก็ อัพนี่ต่อ ไปต่อครับไปต่อคะแนนไม่ต้องไปสนนะครับว่าเราจะน้อยกว่าเพราะว่ามันน้อยกว่าอยู่แล้ว เอาลงไป
万花の桜、
โอ้โหชุดเดียวไม่ตาย
夢のごとく。
มีคนที่2อยู่
酒場の採決を受けな。
เรียบร้อยจบเกมโอ้โหไม่กี่วิ
アモン様のそばに寝かせて
เอานี่เหมือนเดิมครับทำ damage ใส่ ฮีโร่ไฟรุนแรง What? What the fuck? เอาตัวนี้เลยอู้ได้ SR 2ตัวเลยเหรอ เอาตัวนี้เหมือนเดิมโอเคเรียบร้อย เห็นไหมครับมันเป็นแนวทางของผมนะที่แบบจบไวๆอย่างนี้ โอ้ตัวนี้ easy เลย ถ้าใครไม่มี
万花の桜、
มากิ
夢のごとく。
โทนุน
我を守護せよ。
เอากิกี้แทนก็ได้ครับกิกี้ก็โหด
酒場の採決を受けな。
กิกี้ทุบทีนี่แรงมาก
酒場の採決を受けな。酒場の採決を受けな。目覚めよ。そして咲き誇れ。すべての罪を貫く。
โอ้โหดู critical สิ
夢を見よう。眠りから目覚めたら泣いてもいい。
ตัวนี้ ตัวไอ้นี้มีไอ้นี้อัพเวลเต็มแล้วไม่ต้องการแล้ว เอานี้แทน เอานี้มา buff ก่อน buff ก่อน เห็นไหมตัวหลังๆผมไม่ค่อยได้ใช้เลยแบบไม่ได้ใช้จริงๆนะไม่ใช่แบบไม่ได้ใช้แบบเล่นๆนะไม่ได้ใช้จริงจังเลย
万花の桜、
โอ้โห ไม่ตายอ่ะเนี่ย
夢のごとく。なんで
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรยังมีชุด2อยู่
そんな。
นี่ต้องไปเปิดกล่องหาตัวนี้แล้ว <laughs> ต้องไปเปิดหาแล้วผมอยากได้แล้ว เอาเป็นอัตราเพิ่ม critical เอา critical อยู่แล้ว ฮีโร่ไหนไม่ได้เลือกนี่ไม่เอาอะเลือกได้หมดทุกตัว เมื่อกี้ผมได้ตัวอะไรมานะนี่น้องฟีบี้ อัพเลยแล้วก็มีตัวหนึ่งที่จะเบล ครบแล้วนี่100โอเคได้เศษเสี้ยวมาด้วยไม่อัปเกรด แล้วตัวที่ผมจะใช้ต่อไป นี่คือตัวนี้เลย นี่ต้องอัพ ตัวเปลี่ยนเกมผมขอเรียก เปลี่ยนเกมได้จริงๆตัวนี้
万花の桜、
โอ้ยขนาดคิดนะเนี่ย
夢のごとく。酒場の採決を受けな。
โอ้ยโดนคืน
酒場の採決を受けな。
ทุบหัวแปะ
酒場の採決を受けな。酒場の採決を受けな。
ทุบเลยโอ้ยทำไมขึ้นทางเนี้ย
敵陣突破。
ตายแล้ว
上級投射準備。
ทำไมขึ้นทางเนี้ย
燃えよナイトメアの炎。すべての罪を貫く。
ตายแล้วรอบนี้ ไม่น่า work
リン。
เอาโจมตีหมู่มาพอตัวนี้จะ buff จะเรียกลูกน้อง
死神が貴様を祝福する。上級投射準備。ご期待に添えず。妖精の翼の中
โอเค โอ้โหโจมไม่เข้าเลย
沈め。終わりだ。さあ、
私のドレス
น้องแมวลงมา
血で汚さないでくれ。
โอ้โห
切り裂け。
息をつけて
ขึ้นเตาเลย
わよ。
โอ้โหเกือบ ดีนะมีขึ้นเต่าอยู่ ตัวนี้อัพไปแล้วอ่ะไม่ต้องใช้แล้วเอานี้ต่อ มารัวๆตัวสุดท้ายละ อัพโอ้ได้เมื่อกี้ได้ SSR 2ตัวเลยเหมือนกันเลยเหรอโอ้ไม่รู้กดรัวๆก็ว่าแหละไม่แปลกๆ ศึกนี้ข้าขอแล้วกัน
万花の桜、
ไม่หูถึก
夢のごとく。
侵略すること火のごとし。酒場の採血を受けな。酒場の採血を受けな。
โหเขาคิดคืน ลงทุกโอ้โหมาขวางทางอีก
馬が転が上級到達準備。
ทุกไปก่อน
酒場の採血を受けな。酒場の採血を受けな。
แทงเลยกระโดดแทง
すべての罪を貫く。
จวบ เบามาก
我が血を代償に。
私がゲームなんかで。酒場の採血を受けな。酒場の採血を受けな。酒場の採血を受けな。
โอ้ยตายตายตาย ตายตาย โอ้โหเยอะ บัฟเลยเยอะขนาดนั้น
妖精の翼の中に沈め。
ทุบหัวแปะเลยทุบหัวแปะเลย
栄光の剣。
โอ้ย ไม่แตกอีก
私は
เรียบร้อย
ここで倒れる
เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมใช้ประมาณเนี้ย
わけ。
80-90% ที่จะชนะนะอู้ได้ของมาเพียบเลย ยินดีด้วยผ่านด่านทั้ง9วันนี้ อู้ได้เทมมา เต็มเลยโอเค ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยว EP หน้าคลิปหน้าจะมาเปิดหา ตัวที่ผมต้องการเลย อย่าเพิ่งอัพไม่ใช่ นี่ อยู่อ่านชื่อผิดอีกเดี๋ยวกูก็อ่านชื่อมันผิดอีก มากิโทนุน <laughs> ชื่อเนี่ยไอ้ตรงหลังไอ้มอไม้สรุปนอหนูเนี่ย นุนเนี่ยอ่านผิดตลอดมุนนุนอะไรต่างๆนานาก็ขออภัยด้วยเนี่ยตัวนี้แหละผมอยากได้มันคอมโบได้จะมาแทน กิกี้ของผม
俺様の心に宿るライオンは
แต่กิกี้ผมก็โหดนะไม่อยากเปลี่ยนเลย
もう十分に休んだ。
โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ
これ以上はもう熱い戦いでしかそいつを満足させることはできない。さあ行こうリーダー、ナイトメアを討伐だ。
ต้องรอเขาพูดจบก่อนเมื่อกี้ผมพูดระหว่างเขาอยู่ ขอโทษเราขอโทษบ๊ายบายครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะไม่บางคนบอกผมว่า คลิปไม่เยอะไม่ขึ้นเตือนเลยผมก็ไม่ทราบ บ๊ายบายครับ